สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลากเส้นขีดคล่อม และก็พิมพ์ข้อความเอียงๆบนสำเนาเอกสาร ดังตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมจะเริ่มที่แทรกรูปมาก่อนนะครับ ไปที่ Insert เลือก Picture This Device รูปผมอยู่ในโฟลเดอร์ Picture คลิกเลือกรูปแล้วก็กดปุ่ม Insert แทรกรูปเสร็จเรียบร้อย รูปยังขยับไม่ได้ แต่ว่าสามารถที่จะย่อขยายได้ ถ้าต้องการให้ขยับได้ก็ไปที่ Layout Option แล้วไปคลิกตรง In front of Text ตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วเอาเมาส์ชี้ที่รูป กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ มันจะลากไปไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ วางในตำแหน่งที่เหมาะสม ก็ทำการขีดคล่อมเลย Insert Shape ผมจะใช้เส้นนะครับ Line กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากเฉียงๆแบบนี้ ยาวๆเลยนะครับ เมื่อคลิกเส้นจะมี Shape Format แต่ถ้าเราไม่คลิกมันจะไม่ขึ้นนะ ผมคลิกตรงเส้น จะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Shape Format ขึ้นมา ผมไปที่ Shape Outline Outline คือเส้น ผมเปลี่ยนเป็นสีดำ ผมเลือกความหนา Y ตรงนี้ เลือกความหนาให้หนากว่านี้หน่อยนึง ได้มาแล้วหนึ่งเส้น เส้นที่สองไม่ต้องไปวาดใหม่ ทำการ Copy เลย กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ เอาเมาส์ชี้ที่เส้น สังเกตดูจะเป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆ กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากออกมา จัดให้พอดีสวยงาม แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อย Ctrl ได้เส้นคล่อมมาแล้ว ต่อไปจะเขียนข้อความ ไปที่ Insert Shape ใช้กล่องข้อความ จะเขียนข้อความแบบปกติแบบนี้ไม่ได้ ข้อความแบบนี้มันจะหมุนไม่ได้ เอียงไม่ได้ เราต้องไปที่ Insert Shape แล้วก็เลือกกล่องข้อความ ลาก แล้วก็พิมพ์ ใช้สำหรับทำโน่นทำนี่เท่านั้น หลังจากนั้นก็จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ไปที่ Home จัดกึ่งกลาง จัดฟอนต์ให้ตัวใหญ่ขึ้น คลิกตรงเส้น ขยายฟอนต์ใหญ่ขึ้น ทำให้เป็นตัวหนา ทำให้ฟอก็ยืดได้อีก หลังจากนั้นก็หมุน ชี้ที่จุดหมุนตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่ กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้หมุนแบบนี้ สวยงามแล้วก็ปล่อยเมาส์ แล้วก็จัดให้สวยงามแบบนี้ Text Box นี้ยังมีเส้นแล้วก็มีสีอยู่ สีพื้นจะเป็นสีขาว เส้นจะเป็นสีดำ เข้าไปที่เครื่องมือ Shape Format Shape Fill Shape Fill คือสีพื้นของรูปวาด บอก No Fill คือไม่เติมสี Shape Outline คือเส้น บอกว่า No Outline คือไม่มีเส้น ก็จะได้แบบนี้นะครับ คุณก็เซ็นสำเนาถูกต้องได้เลย ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ